Guys,
What happened today?
it's happy because tomorrow is coming, but I would be not everything not inside,
Yeah.
but it's something white and
Why is that?
I don't know.
You don't know. โอ้ย
White is all good up
ทุกคนแรงมากๆ
and Mommy told it take me
Yeah.
punchy punch. But the mommy don't want the punchy punch.
สวัสดีจากฟินแลนด์ค่ะทุกคน วันนี้เวลา5 โมงเย็นนะคะ5:30เนี่ยแหละค่ะทุกคน หิมะตกกระหน่ำมาอีกแล้ว
Hello, I got a dust of the bag.
<laughs> โอ้โห
Minä en osaa koskea.
ระวังตกนะลูก ระวังตกเล่นดีๆค่ะ วันนี้เราอยู่บ้านกันค่ะทุกคนวันเสาร์เนาะ
Hello guys.
Hello guys น้องตูลี่ก็
Minä tippuin.
ติ๊บปุ๋ยน้องตูลี่ตก หิมะตก
No eikö minä hyppää tästä?
นี่พูดภาษาไทยก่อน หิมะตก
Mattok!
หิมะตก
Matto.
หิมะตก
Matto.
โอเค
Kaatu, maatu.
โอเคทุกคน เอาภาพบรรยากาศหิมะ
Mahtu, mahtu.
<laughs> หิมะตกนะคะเป็นคลิปสั้นๆมาฝากนะคะ
Hei.
รู้สึกว่าจะมีลมพายุด้วยนะคะ เนื่องจากเราจะสามารถมองเห็นเนี่ยค่ะ โอ้โห อู้ถ้าเปิดหน้าต่างไปเนี่ย แน่นอนว่าเสียงต้องดังมากๆเลยค่ะทุกคน ลากันไปก่อนค่ะ ตูรี่บายบายเพื่อนๆก่อน